ข้าคือคอนสแตนติน
ใช่ คอนสแตนติน
โอ้คองสตองแตงเยรากี
นั่นแหละ
ข้าเดินทางมาไกล
ใช่ผจญภัย เพื่อสอแลหา
ความหมายแห่งชีวิต ที่ดินแดนทองได้มาลิ้มลอง
บวกกำไรอีกเล็กน้อย
ข้าเป็นเหยี่ยวแห่งฟ้า คือเยรากี อยุธยาธานีช่างเป็นเมืองแสนดี ที่ข้าได้มีความฝันในแดนสยาม
หมายถึงรวยอะ
ข้าจะทำการค้าก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง
แล้วถ้ามันเกินจากนั้นน่ะ
คือกำไรแห่งชีวิต ข้าคือคอนสแตนติน แห่ง British East India ตาต้องคมมือต้องแข็ง เพราะเป็นเหยี่ยวแห่งน้ำ คือเยรากี เยรากีคือฟอคอน ฟอคอน ฟอคอน ต้องร่ำรวย ต้องยิ่งใหญ่ ในแดนอยุธยา
หล่อนคนนี้เป็นคาทอลิก เชื้อสายโปรตุเกส เบงกอลและญี่ปุ่น พ่อนางชื่อฟานิกูโยมา มีเชื้อสายโปรตุเกส ญี่ปุ่นและเบงกอล
นี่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  หล่อนรู้หรือไม่ว่าครอบครัวนางอพยพมาจากอาณานิคมโปรตุเกสในเมืองกัว แม่ของนางชื่ออุสุรายามาดะ
ฮะ
เป็นลูกหลานผู้ลี้ภัยจากการกวาดล้างชาวคริสเตียนในญี่ปุ่น
อ๋อ
ต้องใช้ใบเตยอีกนิดกับเม็ดผักชีอีกหน่อยจะได้ความหอม ต้องซื้อพริกไทยสักกำกับอบเชยสักนิดเพื่อทำอาหารเมนูนี้
จ้า สตูไก่
ไม่ข้าคือนางมารี
ใช่ มาเรีย
ข้านี่แหละมารี
เดอะปิญญา
มีกูโยมาด้วยนะ ก็แค่ชอบทำอาหาร และก็ทำขนม ให้ผู้คนได้ลิ้มชิมรสชาติ สีเรืองรองดังทองเชิญเข้ามาลิ้มลอง กับอาหารที่รังสรรค์ ด้วยรสชาติอร่อยดังฝัน จากครัวมารี
ข้าต้องการไม้ฟาง
และก็มีมะลิสิก
แล้วก็เกลืออีกกลองวางตรงนี้ เจ้าไปรับอยู่
เรายังไม่มีขมิ้น
รับเรือเหรอท่านใช่ และต้องมีการพลูของแพง
และข่ามะพร้าว
กับสุราบ่มด้วยความหวัง มีแถวของโบราณ ท่านโบราณครับจริง
เธอต้องมีแขกมากมายได้มาลิ้มชิมอาหาร
เธอต้องพบคนมากมายได้ส่องสายสู่ความฝัน
รสชาติใหม่สุด
เรื่องงานดังหวัง ที่ลพบุรี ถ้าคือเยราดีหรือฟอ บองชูสวา ฟอ หญิงยามา ฟอ สลาม ต้องร่ำรวยต้องยิ่งใหญ่ ในเมืองลพบุรี
พุทธศักราช 2218 คอนสแตนติน ฟอลคอน เดินทางเข้ามายังสยาม ในฐานะเสมียนตราของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ ไม่มีสัญญาณบอกเราเลยว่า ชายคนนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญต่อมาในกรุงศรีอยุธยา ฟอลคอนเข้าทำงานเป็นเสมียนและล่ามกับออกยาโกษาธิบดีเหล็ก เรียนพูดและเข้าใจราชาศัพท์ได้อย่างรวดเร็ว จนได้ถวายงานต่อสมเด็จพระนารายณ์ด้วยความสามารถและความเฉลียวฉลาด ต่อมาได้รับตำแหน่งเป็นหลวงสุรสาครและออกพระวิทย์กำแหง พุทธศักราช 2225 ฟอลคอนได้เปลี่ยนนิกายเป็นคาทอลิก และแต่งงานกับมาริอากูโยมาเดอปิญญา หรือท้าวทองกีบม้านั่นเอง
มาริยา
คุณแสนทิน
มาริยา
คุณแสนทิน
มาริยา มาริยา
คุณแสนทิน
มาริยา
ข้าขอองค์พระบิดา บนสวรรค์โปรดบอกลูกในครานี้ ว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนแสนดีจะเคียงข้างกันตลอดไป
ถ้าพร้อมยอมกายอุทิศ แต่เธอมารี ข้าจะดูแล ข้าต้องเปลี่ยนแปลง
ท่านจะดูแล ท่านได้เปลี่ยนแปลง ข้าขอองค์พระ
ขอบคุณพระบิดา
สวรรค์โปรดเมตตา
ให้พบมารี เพราะเธอเป็นคนดี จะมาเป็นคู่ชีวิตจะเคียงข้างกันตลอดไป ข้าขอองค์พระ
ขอบคุณ
บิดา
บิดา
บนสวรรค์ให้ลูกสุขใจตราบนานเท่านานเพราะมีเธอมารีจะมาเป็นคู่ชีวิตจะเคียงข้างกันตลอดไป มาริยา
คอนสแตนติน
มาริยา
คอนสแตนติน
ข้าขอสาบาน
ข้าขอสาบาน
ข้าขอสาบานจะเคียงคู่กัน จะเคียงคู่กัน มาริยา
คอนสแตนติน
ข้าขอสาบานจะเคียงคู่กัน ตลอดไป
ในสายพระเนตรของพระผู้เป็นเจ้า เจ้าทั้งสองได้ผูกพันเป็นสามีภรรยากัน มีเพียงความตายเท่านั้น ที่จะแยกเจ้าทั้งสองขาดจากกัน
วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช